ค่าข้าวออกเด้อ
ทำไม
เอามันเหมิดเนาะ
ไหนไปดู พาไปดูที่เชื่อไหม
มันเบิดแล้ว ก็ยังสิบ่เชื่ออยู่ว่าข้าวเบิดเนาะ นี่ เนี่ยมันบ่ได้อ่ะ
สองหม้ออะ
มันไม่ได้น่ะ อันนี้ก็ไม่ได้
คนเขาซื้อออกดีเหรอแม่
เออ คนเอากลับบ้าน อันนี้ก็ไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้
เขาซื้อกลับบ้านด้วยอะไรด้วย
แม่น เนาะ เพราะว่าคันสิหุงมันก็ค่ำแล้ว ก็เลยว่า แต่ว่าเอฟซีเขาก็บอกว่า เออ บ่เป็นหยังแม่ เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ทำก๋วยเตี๋ยวแทนนะคะ
ได้อะ
มันเหมือนเพราะว่าวันนี้ออก ข้าวออกข้างนอกมากเลย เยอะมาก
ก๋วยเตี๋ยวก็จะหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวก็ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง แม่น เตี๋ยวเส้นเล็กหนึ่ง เตี๋ยวเส้นเล็กหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่าขาเข่าเอาเลย ข้าวหมดแล้ว
ถุงใหญ่ถุงหน่อย จ้ะ เอาอยู่ จ้ะ เอามาถุงหนึ่ง เอาอยู่จ้ะ อยู่บ้านแม่หอม
หมดจริง
หมด อันนี้หมด
ขายดี ขายบ่ดีนั่งหีเกาหีเกาเตียด ไปยังจะไปเกาแต่แนวเดียว แต่บัดนี้
ทำไมอ่ะ
มันก็คันหีเนาะ ขายไม่ดีนั่งเกาหีเกาไตไปจ้า อันนี้มันขายดีเก่งเห็นบ่ เอฟซีเฮาตลอดเลยอะ
เกาอย่างอื่นไม่ได้หรอ
บ่ มันมาเกาหี ก๋วยเตี๋ยวก็จะหมดแล้วนะจ๊ะ
จะหมดจริงๆ จ้า
แต่แม่นเก็บของแต่เว็นแม่ก็บ่ได้นอนเลยเก่ง เมื่อคืนนี้แม่ได้นึ่งข้าวแต่ว่า 2 ทุ่มพุ้นนะ ไม่รู้ว่าทำอะไรมั่ง แบบกุ๊กกุ๊กกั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 กกุ๊กกุ๊กอยู่ มันบ่มีแนวสิแล้วอะ คนเนาะเก่ง มันว่าอันนี้แหละก็แล้วโลด มันคนเนาะ จะไปเฮ็ดอิหยังนี่
ไม่ใช่เจ้าของนอนพักมั่ง
ไม่มีทางได้นอนค่ะ แม่บ่เคยได้นอนเด้อ มีแต่นั่งเหงานอน ฮะ
ข้าวโพด 20 บาท
เอาเป็นถุงใหญ่บ่มีเด้อ
บ่มี มันหมด
ติ
เดี๋ยวเอามาให้
เออ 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 พอแล้ว พอแล้วมือ โอ้ย มึงก็ยื้อยากเลยกันนะ เอ้า <laughs> มันเหลืองไหมเนี่ย
เหลือง เหลือง
ตี ของหวานอะไร บัว เอาอยู่ มีจักถุง ฮะ
ขายซุมื้อ
มีกี่ถุง เอาซื้อฝาก
22 ถุง
ฮะ
10 บาท
จานเด้อ นับเด้อ เออ เอามาโลด
ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่
เอามาโลด
ห้า หก
เออ หกถุง ปูสุนี่ นับ เออ เอามาโลด เอาหกถุง
60 บาท
อาจารย์ จาน เสร็จเรียบร้อย อุ้ย หอมนี่ ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ได้ หอมผดหอมว่า มันหอมอะ เห็นว่าขายหมด เอ้า พอแล้วจะกินข้าวกันยังได้ซุปเปอร์มาแล้วนี่ หมดแล้วเนาะ แล้วเบิ่ง เฮาก๋วยเตี๋ยวแล้วเฮาก็เหมือนว่า เพราะว่าอันเราอันนั้นข้าวออกแล้วเนาะ เอาตำเรียบร้อยแล้วจ้า เออ ก็มาจบก่อนใช่ไหมลูก จ้า ถ้ามีหยังก็สั่งเพิ่มเด้อ บัดทีนี้เด้อ ก๋วยเตี๋ยวก็เหลืออีกอยู่ประมาณถ้วยหนึ่ง ข้าวหมดเรียบร้อย เหลือแต่ตำปลาตำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นยำเป็นอะไรก็เหลือนะคะ
เออ ไหนหมุนหลบเสาดิแม่ วิ่งหลบเสาดิ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาเลย เอาเลย เออ จับกระโปรงนี้ด้วยดิ
ฮะ
จับกระโปรงขึ้นเลย เออ นั่นแหละ แล้วก็วิ่ง เออ นั่นแหละ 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 เออ ไหนดูข้างหลังสิ
แผ่นหลังคักปะ
โอ้ ชุดด้านหลังนะครับ ด้านหลัง อ่ะ ด้านหน้านะฮะ มาด้านหน้า ให้ดูด้านหน้าชัดๆนะครับ นี่นะครับ นี่หลายๆอย่าง โอ้โห สุดยอด เออ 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 มันจะถูกไฟ